มีอยู่ก็คือว่าสายไฟตรงคอนะครับ สายไฟคอนี่มันจะขาดนะครับ ขาดบ่อยนะครับ อันนี้คือว่ามันขาดมาหลายเส้นเลยนะครับ ขาดซ้อนขาดอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เขาได้ต่อไปแล้วนะครับ ตอนแรกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ขาดข้างล่างอีกทีนึงนะครับ ผม เพราะว่าอยู่ทำไมไฟมันไม่ออกนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายไม่ออกแล้วก็ไฟเบรกไม่ออกนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการ ตัดต่อสายใหม่แล้วนะครับ อันนี้ผมได้แก้มาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ไล่สายไฟไฟท้ายนะครับ แล้วก็ไฟเบรกนะครับ ถ้าสายไฟมีปัญหานะครับ ระบบไฟมีปัญหาต้องมาเช็คคอตรงนี้นะครับ ไฟสายไฟมันชอบขาดในนะครับ เวลาที่รถเลี้ยวไปนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ สายไฟตรงนี้มันจะขาดนะครับผม อันนี้เราก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ ไฟไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย นะครับผม ไฟท้ายมันไม่ติดนะครับ ติดติดดับดับนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ แผ่นชาร์จ นะครับ ตัวชาร์จตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าเวลาเร่งแล้วไฟหน้าขาดไฟท้ายขาดนะครับ ไฟขาด ก็ได้เปลี่ยนแผ่นชาร์จ แล้วก็ ดูระบบไฟนะครับ ระบบ สายไฟมันขาดด้วยนะครับผม